ฮัลโหลเรากำลังจะไป งานแต่งเพื่อน แต่จริงๆไม่ใช่งานแต่งหรอกเขาหนีตามกันแต่ว่า เราไปกินข้าวเรายังอยู่กับคุณนิน
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะ
อ๋อ ยังอยู่กับคุณนินเหมือนเดิมนะครับคุณนินจะมีเรื่องเล่าแน่นอนแต่ตอนนี้เราต้องรีบเดินทางไปก่อนเพราะว่าเรานัดทุกคนไว้หนึ่งทุ่มใช่ไหมคะ
One minute later.
We Alive ค่ะประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเหมือนไปออกรบเวลาขึ้น เอ็ม อาร์ ที แต่ละทีเดี๋ยวเราจะไปร้านที่อยู่ซอยทองหล่อกันนะคะออกประตูสาม
ได้ยินว่าเขาว่าอยากจะไปถ่ายรูปกันที่ญี่ปุ่น
จริงๆคุณนินน่ะไปงานพิธีกรรมมาเมื่อเช้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปเป็นสักขีพยานซึ่งเจ้าหน้าที่เขตบอกว่ามีพยานมาครบนะคะมีพยานมาครบโอ้มีครบค่ะแล้วขอบัตรประชาชนพยานยิ่งกว่า แต่ก็ทุกอย่างเรียบร้อยภายใน สี่สิบห้า นาทีรวดเร็วมากใครจะไปแต่งใครจะไปจดทะเบียนตอนนี้นะคะไปได้แล้วก็จะเป็นการจดทะเบียนในยุค สมรสเท่าเทียมค่ะ
ก็เป็นบุคคลกับบุคคล
ถ้าเป็นบุคคลกับบุคคลแต่ถ้าใครยังไม่มีก็สมรสข้างเดียวไปก่อน
เกตกับคุณปายนี่เขาคบมากี่ปีแล้วนะ
อุ้ยไม่รู้เลยแต่ว่าจำได้ว่าก่อนโควิด จำได้ว่าก่อนโควิดอีกอ๋อ
ก็นานแล้วเนาะ
นานมากหลายปีแล้ว
คือจริงๆอ่ะเขาไม่ได้จัดงานแต่งหรอกเขาแค่จดทะเบียนสมรสกันคือเขาคือเขาไม่ได้จัดพิธีใหญ่โตเชิญเพื่อนเชิญอะไรแบบนี้ก็แบบให้เพื่อนสนิทเป็นพยาน
ใช่ ใช่เขาพูดตรงๆว่าเพื่อนเขาอะเยอะมากถ้าเขาจัดก็คือ
ลม
ยิ่งกว่าชมพู่อะ
ก็เลยแบบว่ากินข้าวทีละกรุ๊ปทีละกรุ๊ปดีกว่า
ใช่
อาจจะฟังดูเปลืองนะคะแต่จริงๆแล้วมัน ไม่ขาดทุนนะคะลองคิดดูสมมติว่าสี่สิบคนเราจัดไปกินข้าวสิบครั้งถูกกว่าจัดงานหนึ่งครั้งและเอาสี่สิบคนมาอยู่ด้วยกันนะคะ ชอบนะจริงๆชอบอย่างเงี้ยก็คือถ้ามีพิธีก็เชิญเฉพาะคนในครอบครัว
เออ
อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วแบบตอนเช้าก่อนแล้วตอนเย็นก็เลี้ยงข้าวแล้วเลี้ยงหลายๆวันก็ได้สิบวันก็ได้ไม่ติดกูอยากกินอะไรก็พาไปเลี้ยง
แต่ว่า เขตจดทะเบียนอะ แม่ยังไม่ได้ร่วมด้วยเลยนะคะตอนนี้แต่แม่รับรู้แล้วแม่รับรู้แล้ว
เออ เออจะถามอยู่ว่าแม่ไม่มีผู้ใหญ่เหรอแม่เมื่อ
ไม่มีเลย ทำกันเองเราโตแล้วเราสามารถที่จะจดทะเบียนได้แล้วครับนี่แหละข้อดีของการบรรลุนิติภาวะ
เลิศว่ะ อ่าเพราะเราเป็นพูดตรงๆเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วบางครั้งเราก็คิดว่าเรายังเด็กอยู่เนาะ สรุปยังไม่ สรุปยังไม่ถึงร้านเลยค่ะ เรามาหลบฝนอยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่งน่าจะเป็นอาคารอย่างนี้ก็เปียกมาก เราหลบฝนอยู่ในอาคารสักอย่างหนึ่งที่น่าจะเป็นที่ส่วนบุคคลก็อาจจะถูกไล่เมื่อไหร่ก็ได้นะคะเอาใจช่วยพวกเราด้วย
วันดีมาก
เลือกวันดีมาก ตอนนี้ฝนเริ่มซา แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เราก็เริ่มซาเราก็เลยเป็นหมาอย่างนี้ เพราะงั้นเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่ง ให้มันแบบซาสุดๆก่อนแล้วค่อยไป ใกล้แล้วล่ะ เดี๋ยวสักอีกห้านาทีออก
그한 것 어쩌면 좋아요. 그 빛나는요. 몰라 몰라 하면 내 그냥 그만하죠. 정말 넌 못 말요. 바보 하진 그래 보는 나 너무 반짝
เรียนฝรั่งเศส
สอน ฝรั่งเศสบ่องชูกับมันตะลิว
ที่จริงอยากอยากเรียนฝรั่งเศสเป็นภาษาที่สี่
โอ้ย
เอ้ยอย่าเรียนเลยค่ะดูโอลิงโก้ดีกว่า
ไม่รู้ว่าจะกิน แต่ว่าญี่ปุ่นไม่ได้
จำได้ป่ะที่ส่งเรื่อง ไอโยที่บอกว่าดิวก็มาไกลอะหมายความว่าอะไรคะดิวก็มาไกลอยากให้ทุกคนช่วย
อยู่ก็มาไกลวะ
คือตอนแรกอะคำพูดฟังก็อ๋อสงสัยเดินทางมาไกลแต่จริงแล้วไม่ใช่
เดินทางมาไกล
หมายถึงแบบ
หน้าตา
หลายๆอย่างเลย
ชีวิตดิวก็มาไกล appearance
เหมือนกันเออแอปเปิล
ชีวิตเราก็มาไกลแล้วชีวิต
เออเราเป็น
กลับไปหาเธอ บอกใจตัวเองว่าอยู่อย่ามากมายอย่าไปให้ทายหัวใจจนคุมไม่อยู่กลัวเธอนั้น
ตอนนี้เราโดนไล่ที่ค่ะ
มาก็นั่งกินแบบ
จากห้องคาราโอเกะไฮโซตอนนี้
ไม่ก็ให้มาเก็บตกไงได้กินได้เยอะ
ตอนนี้ได้มาเป็นแบบว่าแบบ
ทุกคนอันนี้เอาไว้จะชงกับเหล้าค่ะ
ประตูชน เดินดิน
ฉันขอฉันขอแก้วด้วยได้ไหมต้องร้อง
บรรยากาศ แอะ
You're always gonna be my heart เราก็จะต้องอวยพรเพื่อนด้วยเพลงอุคาดะฮิคารุ
แล้วมันถึงเช้าไหม
ก็พูดว่าแล้วก็พูดว่าแล้วไม่แล้วระหว่างนั้นเก๋ก็พูดว่า แต่เรายังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยเนาะ
เฮ้ย
ก็ก็เลยขอเป็นแฟนตอนนั้นเลย
เอ้ย
เพื่อที่จะ
หยุด แต่มันไม่เสร็จเนาะ ไม่เสร็จเราเมาไม่เสร็จหรอก
ก็เลยตื่นเช้ามาซ้ำให้อีกรอบหนึ่ง
เอ้ย
แล้วก็ไปกินตีน้อยด้วยกัน
เออ
แล้วก็ Shopee สั่งสองโหล
โห
ยังเหลืออยู่เลยเนี่ยตอนนี้ อะไรแบบนี้ครับอะไรแบบนี้
โอ้ย
เป็นเพชรจริงป่ะ
จริง แต่แต่สวยจัง
เป็นกี่กะลาดอ่ะเป็นกี่กะลาดอ่ะ
ศูนย์จุดสี่ไม่ถึงกะรัต
ได้เนี่ยมันมีเล็กกว่านี้อีก TikToker อ่ะ
ไปไปซื้อตอนอยู่โรงพยาบาลปะ
เคยเห็นปะ TikToker ที่มันรับขอบเพชรเล็กนิดเดียว
เพราะมันบอกว่าอะไรนะ
ตอนนี้นะคะ เวลาตีหนึ่งกว่า บาย เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปแล้ว ฮัลโหล เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่า จบแล้ววันนี้ ใช่ไหมครับคุณนิน
ฝนตกไม่หยุดเลยงงมาก
เจอกัน vlog หน้าค่ะ บ๊ายบาย